ทนายเจมส์เผยเปลี่ยนชื่อคนเอาประกันไม่ได้แต่สามารถยกให้คนอื่นได้ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ตอนนี้เนี่ยชาวเน็ตกำลังวิจารณ์กันอยู่เลยนะครับเมื่อทางด้านของคุณแอนนานะฮะเพื่อนสนิทของคุณแตงโมและผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมนิดานะครับได้ออกมาเผยข้อมูลว่าเงินประกันอุบัติเหตุ1 ล้านบาทของคุณแตงโมนิดาเนี่ยถูกยกให้ลูกสาวของคุณกระติกนะครับเป็นผู้รับผลประโยชน์นะฮะซึ่งหลังจากนั้นนะครับฮิปโปเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งของสาวแตงโมนะครับก็เผยอีกว่าหนูเพิ่งทราบมาเมื่อสักครู่นี้เลยคือว่าหนูเป็นครีเอทีฟรายการหนึ่งแล้วในรายการเนี่ยจะมีการมอบประกันกันเกิดขึ้น ซึ่งวงเงินประกันอุบัติเหตุสูงสุดเนี่ยวงเงินอยู่ที่1 ล้านบาทจากทิพยประกันภัยแล้วณตอนนี้เขาส่งชื่อมาแล้วค่ะว่า ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ก็คือน้องอีสเตอร์ลูกบุญธรรมมาค่ะคือทางหนูได้เช็คกับทางรายการเรียบร้อยแล้วทางเจ้าของรายการแจ้งหนูมาว่าแตงโมมีประกันที่ทางรายการมอบให้ฟรีใน1 ปีให้เขากลางรายการเลยสุดท้ายเขาส่งรายชื่อมาว่าคือน้องอีสเตอร์ถามว่ามีใครรู้เรื่องนี้บ้างน่าจะมีทางคุณแตงโมคุณกระติกเพราะตอนนั้นเขาดูแลกันอยู่เพราะว่ามันมอบเมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนในรายการนี่ยังไม่ครบปีเลยก็ยังคุ้มครองอยู่ งานนี้เนี่ยหลายคนก็มองว่าเงินเนี่ยควรตกเป็นของครอบครัวมากกว่าและอยากจะรู้ว่าสามารถทำได้หรือไม่ วันที่2 มีนาคมนะครับผมนายนิติกรแก้วโตนะครับหรือว่าทนายเจมส์เนี่ยได้ให้ข้อมูลกับทางสำนักข่าวแห่งหนึ่งนะครับว่าการที่จะเปลี่ยนชื่อผู้รับผลประโยชน์เนี่ยต้องเป็นคนที่ซื้อประกันภัยเท่านั้นในกรณีนี้นะครับแตงโมเนี่ยผู้เอาประกันภัยได้เสียชีวิตลงแล้วจึงไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ทำให้เงินประกันเนี่ยต้องตกเป็นของลูกของคุณกระติกแน่นอน ทั้งนี้นะครับทนายเจมส์ได้ยกตัวอย่างกรณีผู้ที่รับผลประโยชน์จะไม่ได้เงินคือผู้รับผลประโยชน์เป็นคนฆ่าผู้เอาประกันภัยหรือแม้แต่ผู้รับผลประโยชน์สมรู้ร่วมคิดกับคนฆ่านะครับผู้เอาประกันภัยซึ่งตนไม่แน่ใจว่ากรมธรรม์ของคุณแตงโมจะเขียนระบุเงื่อนไขดังกล่าวไว้หรือไม่ อย่างไรก็ตามนะครับทนายเจมส์เผยว่าแต่หากอยากจะมอบเงินประกันให้คนอื่นต่อก็สามารถทำได้เพราะเงินเป็นของเราแล้วเราจะนำไปใช้อะไรก็ได้ซึ่งในกรณีของลูกบุญธรรมของแตงโมก็สามารถให้แม่แท้ๆอย่างกระติกเป็นคนจัดการเงินได้เพราะตามหลักแล้วเด็กยังเล็กอยู่ไม่สามารถจัดการกับเงินได้คนที่เป็นผู้ปกครองก็ต้องรับหน้าที่แทนโดยกรณีนี้จะต้องมีการเปิดบัญชีเป็นชื่อของเด็กจากนั้นเงินจะเข้าบัญชีเด็กแล้วคนที่สามารถเบิกถอนได้ก็คือคุณแม่เพราะฉะนั้นหากกระติกนะครับอยากจะคืนเงินจำนวนนี้ให้กับครอบครัวคุณแตงโมก็ย่อมทำได้ครับ ไม่ต้องถึงขั้นไปขึ้นศาลเยาวชนเพื่อดำเนินการเพราะไม่ใช่การเอาทรัพย์สินเด็กไปขายกรณีนั้นถึงต้องเข้าศาลเพื่อไปขออนุญาตแต่กรณีนี้เป็นแค่เงินประกันเฉยๆครับ ทนายเจมส์นะครับยังทิ้งท้ายนะครับว่าหากคนเรามีคุณธรรมเนี่ยก็ควรยกให้กับครอบครัวของเขานะฮะอย่าไปเอาของเขาเลยนี่ก็คือสิ่งที่ทนายเจมส์ได้บอกเอาไว้ครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ